นาไม่ได้เลย ออกไปทุ่งนาเอ้า สุขกายสบายใจนะสำหรับผู้รับฟังหรือผู้ติดตาม วันนี้หลวงพ่ออยู่ในห้องอยู่อยู่ในห้องไลฟ์สดห้องห้องส่งแต่ แต่ส่งภาพทาง ทางหน้าต่างก็เรียกว่าทางหน้าต่างเนาะเปิดหน้าต่าง ตอนนี้ก็เวลา ผ่านไปผ่านไป ฝนก็ก็ยังชั่วแล้วแหละ วันนี้ก็เปียกนิดหน่อยพระไปบิณฑบาตก็เปียก เปียกบ้าง <laughs> ไม่ได้ร่มไป ตอนตอนแรกไม่มีเขาฝนก็พอดีไปแล้วทีนี้ เสร็จแล้วก็เลย อ๋อ เสร็จแล้วหลวงพ่อก็เลย ได้รีบเลยวันนี้ได้รีบเลยคำว่ารีบคือหมายถึงว่าบิณฑบาต สุดสายพอดีก็ฝนก็ลงพอดีเนาะ ก็อันนี้คือเล่าให้ฟังสดชื่นนะสดชื่น หลายๆสิ่งหลายอย่างก็สดชื่น ฝนลงมาก็สดชื่นทำความเข้าใจอย่างนี้ แต่บางสิ่งบางอย่างก็ ถ้าถ้าเรามีทุกข์ในใจมันก็ไม่สดชื่นนะ <laughs> ต้องเข้าใจอย่างนี้นะถ้ามีทุกข์ในใจก็แย่ ฟังธรรมะ ทำให้ได้ความไอ้เขาว่าฟังธรรมะฟังให้ได้ความฉลาดด้วยนะ ให้ได้ความฉลาด นะ ยิ่งฟังก็ยิ่งแย่อย่างนี้ก็ไม่ใช่ เราต้อง ฟังแล้วได้ประโยชน์จากการฟัง นำไปคิดนำไปขบคิด ชีวิตเราจะราบรื่น มีปัญหามากก็ปัญหาก็จะน้อยลงเนาะ ปัญหาก็จะน้อยลง เหมือนกับที่ผ่านๆมานั่นแหละ เราต้องมานั่งทบทวนว่าที่ผ่านมาเนี่ยยังไงเนาะ ตอนที่เรามีความสุขมีความสบายเป็นยังไงตอนที่เรามีความทุกข์ ปรากฏขึ้น ในจิตใจของเราเนี่ยมันมีความรู้สึกยังไง ความรู้สึกมันก็คนละขั้วนะนะคนละขั้วเหมือนกับร้อนกับเย็นอย่างนี้เป็นต้น ร้อนกับเย็น เราพอเข้าใจอยู่นะ ถ้าอากาศร้อนอบอ้าวก็ไม่ดีเลย อาจจะไม่ดีเลย แต่ถ้าวันไหนเรา เย็นสบายอย่างวันนี้กายสบายนะกายเนี่ยเย็นสบายเลย ฝนตกก็กายเย็นสบาย หลวงพ่อจะได้เข้าใจที่บอกเขาไว้หมายถึงว่านานๆนานๆเข้า วันเดือนปีผ่านไปจะได้รู้ว่าโอ้วันนี้ ไลฟ์สดมันมีฝนตกเลยนะวันนี้วันที่แปดกันยายนเนี่ย มีฝนตกด้วย ขึ้นสองค่ำเดือนเดือนสิบนี่นะ แต่ที่หลวงพ่อบอกผิดนิดหน่อยแต่ก็แก้ไปแล้วเนาะ วันพุธ วันพุธเราจะทำอะไรเนี่ย วันพฤหัสเราจะทำอะไรอย่างนี้เป็นต้น อืม ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์สร้างสรรค์เนาะ คิดในสิ่งที่เป็นประโยชน์สร้างสรรค์ อย่างนี้ มีต้นไม้ ต้นไม้ที่ปรากฏอยู่ อาจจะมีเสียงฝนเมาะแมะเมาะแมะบ้างอะไรบ้าง หลวงพ่อมีกระต๊อบอยู่ข้างๆห้องส่งกระต๊อบ พอได้พอได้นั่งหลบแดดหลบฝน ก็เลยมีกระต๊อบอยู่ตรงนี้ นะ มาทำความเข้าใจเนาะ เออ ถามไทยนะถามไทย คนนั้นคนนี้บ้างอะไรบ้าง ถ้ามีคนติดตามหลวงพ่อก็จะทักนะแล้วก็บอกบอกกล่าวด้วยนะ ตีสามถึงตีสี่ ขึ้น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ อันนั้นคือรายการวิทยุ แต่ถ้ารายการธรรมะสะกิดใจธรรมะบรรยายก็มีอยู่เรื่อยตามที่หลวงพ่อไลฟ์สดนะเนาะ บางทีหลวงพ่อก็บันทึกเสียงเฉพาะ เช้าวันเสาร์เช้าวันเสาร์ก็บันทึกเสียงไป แล้วก็มีภาพให้ดูด้วยนะ มีภาพให้ดูด้วย เราต้องมาคำนึงถึงตรงนี้ มีภาพให้ดูด้วยวันนี้ก็เช่นกัน หลวงพ่อให้ดูภาพด้วยเนาะ ให้ดูภาพไปด้วย คำว่าไลฟ์สดนะหลวงพ่อว่าโอ้หลวงพ่อพูดบ่อยๆนะมันทันสมัยเหลือเกิน ทุกวันนี้ทันสมัย บางทีหลวงพ่อเดินทางหลวงพ่อก็ยัง ยังได้ไลฟ์สดอยู่นะอ่าเวลาเดินทาง ยังไลฟ์สดอยู่ ก็มีงานปฏิบัติอยู่ทางโน้นอยู่ไกลเหมือนกันนะ อยู่ทางอรัญญประเทศนะ ท่านก็บอกหลวงพ่อไว้อยู่ ถ้าไม่งดหลวงพ่อคงน่าจะได้เดินทางไป เดินทางไปงาน ปฏิบัติธรรมเนาะ แล้วทีนี้งานปฏิบัติธรรมจำเป็นต้องไปไกลขนาดนั้นไม่ไม่หรอกถ้าพูดถึงตามหลักนะคนที่เป็นนะอยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติได้เนาะยืนเดินนั่งนอน มีสติ เตือนตัวเองอยู่เสมอเสมอ ทำคุณงามความดีประกอบคุณงามความดีเห็นคุณงามความดีและเห็นคุณค่าของคุณงามความดีด้วยนะ ให้รู้จักเห็นคุณค่าคุณงามความดี กล่าวถึงหลายๆคน ที่ติดตามยังยกตัวอย่างทางโน้น ทางหลวงปู่หลวงพ่อบัวเฮือง อยู่ทางโน้นทางบ้านห้วยดอกไม้ อำเภอเมืองบึงกาฬนั่น อาจารย์ธงชัย อาจารย์ธงชัย อยู่ที่วัดป่าโนนเพจ บ้านนาแซงตำบลนาแซงอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ก็มีเพื่อน นักบวชนักพจน์เยอะนะแล้วกล่าวถึงพระอาจารย์ถาวรด้วย นะอยู่ที่บ้านห้องแซง อำเภอเลิงนกทานั่นแล้วก็ มีหลวงตาหลวงตาสุทัศน์ จิตตปาโลอยู่โน่นอยู่อำนาจเจริญ อยู่บ้านคำกลางอำนาจเจริญ วันนี้หลวงพ่อจะโทรคุยกับท่านอยู่ อ่า จะโทรคุยกับท่านอยู่นะ หลวงพ่อก็ส่งพระไป อยู่หลายที่เหมือนกันนะ อ่าจากที่เป็นลูกน้อง อ่า ก็เรียกผลิตผลออกมาแล้วก็หมายถึงว่าก็ ก็ไม่ต่างกับชาวบ้าน ชาวบ้านถ้า เจริญเติบโตขึ้นมาแล้วมีครอบครัว ขณะที่มีครอบครัวนะก็หมายถึงว่านั่นคือ อ่าออกออกเหย้าออกเรือนอย่างนี้เป็นต้น แยกไปเป็นเอกเทศ แต่ยังต้องดูแลพ่อแม่เนาะ ลูกศิษย์ลูกหาก็เช่นกัน ไปแล้วก็ยังดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เหมือนกับหลวงพ่อ หลวงพ่อเมื่อก่อนในตอนที่ อยู่ที่หนองป่าพงเนาะ ก็เข้าเวร เข้าเข้าเวรดูแลหลวงพ่ออุปถัมภ์ถากหลวงพ่อ บางทีเข้ากะเข้าเวรบางทีสิบห้าวันนะครึ่งเดือนเนาะ กลางกลางคืนครึ่งเดือนกลางวันก็ครึ่งเดือนอย่างเป็นต้น สลับสับเปลี่ยนกัน ไม่ไม่ใช่มีเฉพาะเรานะ หลายคนด้วยช่วยกัน หลายความคิดหลายความเห็น แล้วก็ รวมกันแล้วเป็นประโยชน์ รวมกันแล้วได้ประโยชน์ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่ง เรามองเห็น เป็นประโยชน์เกื้อกูลแล้วก็หมายถึงว่านั่นแหละก็ เราก็ดำรงเอาไว้คงเอาไว้นะ เราคงเอาไว้ ลองน้องพ่อน้องพ่อจะเปลี่ยนทิศนิดหน่อยนะเปลี่ยนทิศนิดหน่อยทางทางโน้น น้องพ่อจะให้ดูทางนี้ ดูทางนี้ด้วยตรงนี้แน่ อ่าหน้าต่าง ทางตะกี้หน้าต่างทางด้านทิศเหนือตอนนี้หน้าต่างทางด้านทิศใต้ตอนนี้ หน้าต่างห้องห้องบันทึกเสียงเนาะห้องไลฟ์สด ห้องไลฟ์สด โน่นมองเห็นนะที่เป็นป่า เป็นต้นไม้เป็น อ่าเขาเรียกว่า ถาวรวัตถุกุฏิเสนาสนะ ที่อาศัยที่อยู่ที่อาศัย อ่าตอนนี้ฝนตกก็ต้องนี่ อยู่อยู่ในกุฏิถ้าภาษาชาวบ้านก็อยู่ในบ้าน ถ้าเดินทางไปก็กางร่มอะไรลักษณะเนาะ กางร่มไป นะ อันนี้คือห้องส่งทางด้านทิศใต้ทางนี้ ทางด้านทิศใต้นะ อ่า จริงๆห้องส่งนี่ก็จริงๆถ้าถ้าเป็นกุฏิก็สร้างนานแล้วนะ สร้างนานแล้ว หลวงพ่อก็อยู่ อาศัยอยู่ตรงนี้ตั้งหลายปีแล้วล่ะ แต่นอกพรรษาก็ไปบ้างเนาะ นอกพรรษาก็ไปในพรรษาก็ไปได้ถ้ามีเหตุจำเป็น ถ้ามีภารกิจมีเหตุจำเป็นก็เรียกว่าสัตตาหะ สัตตาหะ ก็ไปได้บ้างไปได้ไปได้หกวัน รุ่งอรุณที่ หกที่เจ็ดแล้วก็จะกลับมาที่วัดที่เราที่ฐานจำพรรษาอย่างเป็นต้น เนาะ จริงๆผล อ่า มันจะหยุดแล้วฝนมันจะหยุดแล้วมันก็เลยดูโอ้โห อ่าโล่งแล้วทีนี้ โล่งแล้วมองเห็นแล้วโล่งเลย อืมทางนี้ ทางนี้ด้วยเนาะ อ่าทางนี้ด้วยถ้ามุมต่ำก็เป็นประมาณลักษณะ ถ้ามุมต่ำก็ประมาณลักษณะนี้ นี่ถ้ามุมสูงก็นู่นมุมสูง มุมสูงนะ ให้มี จิตใจเยือกเย็นนะเยือกเย็นเหมือนกันนี่แหละเหมือนกับน้ำนี่แหละชุ่มฉ่ำเหมือนกับน้ำ ขอให้เป็นคนชุ่มฉ่ำนะเป็นผู้ชุ่มฉ่ำเย็นเยือกเย็นนะ ทำอะไรก็เยือกเย็นตรงนี้ก็ เดี๋ยวเราพ่อกลับมาที่เดิมนะเราพ่อกลับมาที่เดิม กลับมาทางด้านทิศเหนือแล้วทีนี้เนี่ยทางด้านทิศเหนือนะ ป่าไม้จะป่าไม้จะนั่นอยู่ว่าง ถ้าพูดถึงตามหลักป่าไม้เขาเรียกว่า ป่าไม้จะ มากน้อยกว่ากัน มากน้อยกว่ากัน วัตถุสิ่งของก็เช่นกันทีนี้ วัตถุสิ่งของ หลวงพ่อเปรียบเทียบให้ฟังว่าอย่าง วัตถุสิ่งของบางสิ่งบางอย่างก็เป็นของหนัก บางสิ่งบางอย่างก็เป็นของเบา แต่ทุกอย่างก็มีคุณค่า อืม ฟองน้ำก็เป็นของเบานุ่นถ้ามันแห้งแล้วก็สำลีก็เป็น ก็เป็นของเบาอย่างอื่นก็เป็นของหนัก แต่ถ้าเราคิดอีกอย่างก็ไม่เท่าอย่างยกตัวอย่างศีลอย่างนี้ ศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญา ถ้าศีลเนี่ยมันจะเปรียบเทียบศีลละเหมือนกับ แผ่นศิลาหนักแน่น เราต้องหนักแน่นนะเนาะ เราต้องมีความหนักแน่น เกิดขึ้นมาแล้ว เราเป็นผู้เป็นคนนั้นนะถ้าควบคุมตัวเองได้แล้วควบคุมไม่ เขาเรียกว่ามัน มันไม่บ้าใบ้เสียจริตไง ถ้าไม่คุ้มข้างไปอย่างอื่นถ้าไม่แวะเวียนไปอย่างอื่นน้องพ่อก็ว่า มันมันก็เป็นประโยชน์เกื้อกูลอยู่นะอย่าง ที่หลวงพ่อเปรียบเทียบฟังมาอย่างนิ้วมือเราเนี่ย นิ้วก้อยก็มีประโยชน์ นิ้วนางก็มีประโยชน์นิ้วกลางก็มีประโยชน์นิ้วชี้ก็มีประโยชน์นิ้วโป้งก็เช่นกัน อ่า ไม่ใช่แหละดีเฉพาะนิ้วใดนิ้วหนึ่งเนาะ คนเราก็เหมือนกัน เกิดขึ้นมาแล้วสร้างสรรค์ถ้าเป็นลูกเป็นเต้า เป็นลูกศิษย์ลูกหาก็เป็นเป็นเป็นผู้มีความคิดที่สร้างสรรค์อย่างนี้เป็นต้น ขณะที่คิดสร้างสรรค์นะหมายถึงว่านั่นคือหมายถึงว่า เป็นประโยชน์ เกื้อกูลเกื้อกูลใครบ้างก็เกื้อกูลเราไง เกื้อกูลเรา เกื้อกูลคนอื่น เห็นประโยชน์ เห็นประโยชน์ในตัวเองได้ประโยชน์จากการประพฤติปฏิบัติเสร็จแล้วเราก็ได้อย่างอื่น เราก็ได้อย่างอื่น มีอย่างอื่น ที่ปรากฏขึ้นมา ที่ปรากฏขึ้นมาที่มีขึ้นเกิดขึ้นมีขึ้นเป็นต้น ถ้าสมมติว่าเรา เราเห็นว่าอย่างอย่างยกตัวอย่างที่มันชุ่มฉ่ำที่มันเย็นเนี่ย อันนั้นคือมันตรงกันข้ามกับความร้อน ความร้อนก็ให้ทุกข์แก่เราความร้อนถ้าเป็นน้ำร้อนเป็นอะไรก็ร้อนก็ให้ทุกข์แก่เรา ถ้าความชุ่มฉ่ำอย่างนี้กายเราก็ชุ่มฉ่ำใจเราก็ดี แต่ถ้ากายชุ่มฉ่ำเฉยๆใจเย็นกายเย็นเฉยๆใจไม่เย็นไม่ได้นะ มันต้องไปด้วยกัน ต้องไปแนวทางเดียวกัน ง่ายๆคือไปแนวทางเดียวกัน อย่าเห็นเป็นอย่างอื่นอย่าเห็นเป็นอย่างอื่น อย่างมีวัดอย่างนี้ อย่างแท่นศิลาศีลคือแท่นศิลา เราทำตัวเหมือนแท่นศิลา หนักแน่นแผ่นดินก็เหมือนกัน แผ่นดินแผ่นฟ้าแผ่นอะไรก็ช่าง มันก็อยู่คู่โลกอย่างนี้แหละอยู่คู่โลก อืม เราเกิดขึ้นมาแล้วก็มาทักโอ้ฟ้า อืมฟ้าท้องฟ้าโอ้ยท้องฟ้า โล่งดีนะ ท้องฟ้ามืดครึ้มเหลือเกินอะไรสัก อย่างนี้ ถ้าถ้าเรามาคิดอีกมุมหนึ่งก็หมายถึงว่าถ้ามันร้อนถ้ามันร้อนลองดูดิ ร้อนใครชอบไหม ส่วนมากๆเลยก็ไม่มีใครชอบ หลวงพ่อเคยไป ไปบ่อยๆนะหลายครั้ง หลวงพ่อไปเดือนช่วงเดือนพฤษภาพอดีพงกลางเดือน หลวงพ่อยังไปโอ้โหสู้ร้อนอยู่ที่มาเลนั่นนะ ที่มาเล ร้อนโอ้โหร้อนระอุเลยนะ มันร้อนระอุเลยอย่างเงี้ย เมื่อไปที่อื่นก็เช่นกันตรงนี้ วันนี้ก็ มันฝนมันเว้นช่วงให้นิดหน่อยนะ ตอนที่เดินบิณฑบาตถ้าไม่ร่มไปโอ้โหแย่เลยเปียกปอนไปหมดแล้ว พอดีบิณฑบาตสุดสายก็เลยก็เลยฝนเลยลงตอนนี้ก็ยังลงยังลงอยู่แต่แต่ก็ยังชั่วแล้ว เสียงหมอแม่หมอแม่คือเสียงฝน เสียงแม่แม่แม่อะไรลักษณะ ก็การงานก็เป็นลักษณะอย่างนี้ภารกิจก็เป็นอย่างนี้ เราวางคิวตัวเองเป็นไหมเราจัดคิวตัวเองเป็นไหมล่ะ เรื่องหมดแต่อาศัยคนอื่น ทำอะไรมาบ้างอย่างนี้เป็นต้น วันนี้เราต้องฟังวางคิวตัวเองเนาะ จะทำอะไรก็วางคิวตัวเองวันนี้ อันไหนเหมาะอันไหนควรถ้าพูดทำงานร่วมกับคนอื่นก็ต้องเอาใจใส่ด้วยนะ ดูหัวอกเขาหัวอกเราด้วย แล้วทำทำคนเดียวบางทีก็อาจจะฉลาดคนเดียวเพื่ออาจจะโง่คนเดียวอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมถ้าทำกับคนอื่นเราก็ต้องเปิดใจ เราจะโง่กว่าเขาเราฉลาดกว่าเขาเราก็แลกแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทีนี้การกระทำก็เป็นลักษณะ มันเอื้อต่อกัน มันเอื้อต่อกัน อย่างมีข้าวอย่างเงี้ย มีข้าวไป เขาเรียกว่าข้าวกินกับอะไร เราทานข้าวกับอะไรวันนี้ก็ถามไถ่กัน สบายดีไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้น หลวงพ่อ ในพรรษานี้หลวงพ่อไม่ค่อยได้เดินทางไกลนะ ไม่ได้เดินทางไกลเพราะอะไรเพราะโควิด คำว่าโควิดนี่ปกตินี่หลวงพ่อจะคุ้นเคยกับคนนั้นคนนี้ถ้า พ่อแม่ เขาเรียกว่าพ่อแม่หรือญาติพี่น้องล้มเสียหายตายเสียจากเขาก็อยากให้หลวงพ่อไป หลวงพ่อก็ไป ไปปุ๊บปั๊บบางทีก็กลับมาอย่างนี้เป็นต้นแต่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่เลย ห่างเหินไปเลย อ่าไม่ได้ไปแต่แสดงออกอยู่นะคำว่าแสดงออกคือเขาโทรบอกอย่างเป็นต้นโทรบอก อ่าโทรบอกมียายคนหนึ่ง ก็หลวงพ่อก็ดูแลอยู่ พอดีไปตายอยู่กับลูกอยู่โน้นอยู่เมืองสมุทรปราการนะ แล้วทีนี้มันเป็นพื้นถิ่นพื้นที่เขาเรียกพื้นที่สีแดงเข้ม เข้าก็ยากออกก็ยากอย่างเป็นต้นถ้าหลวงพ่อไปก็คงโดนกักใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้น ก็ก็อันนั้นก็ไม่ได้ไป ก็แสดงความเสียใจด้วย งานอย่างนี้ไม่เคยไม่มีใครอยากได้ไม่ค่อยต้องไม่มีใครต้องการหรอกแม้แต่หลวงพ่อก็ไม่ต้องการ แต่ธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นนะมันธรรมชาติ ไม่ใช่เฉพาะเราเฉพาะเรา ไม่ใช่เฉพาะแม่เราพ่อเราไม่ใช่เฉพาะลูกหลานเราก็ไม่ใช่ เห็นไหมอย่างยกตัวอย่างข่าว ทางเมืองเชียงใหม่นั้น แถวนั้นหลวงพ่อเคยไปด้วยนะ ที่เด็กหายอ่ะที่เด็กหายเด็กเด็กขวบขวบกว่าๆด้วยซ้ำไป เฮ้ยน้องน้องจีน่าหายังไม่เจอเลยสามสี่วันมาแล้วนี่ หายังไม่เจอ อยู่ตามป่าตามดอยตามเขาอย่างนั้น ก็ยังหายเนาะ เด็กหายเด็กหายยังหาไม่เจอเลย เออถ้าพูดถึงตามหลักเกณฑ์จริงๆทำไมเนาะ กรรมอะไรเนาะอะไรลักษณะ เด็กเพิ่งเกิดเมื่อเกิดเมื่อวันซืนเนี่ย ยังเพิ่งเกิดยังพลัดพรากจากพ่อจากแม่แล้ว พ่อแม่เนี่ยก็เรียกว่า ใจเนี่ย พอเข้าใจไหมนะ หัวอกของพ่อของแม่เนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะ ดวงจิตดวงใจดวง ดวงใจ มันทิ้งไว้ที่ไหนทีนี้ พ่อแม่ก็โศกก็เศร้าโศกเลยแหละโศกแล้ว โศกแล้วถ้าผ่านไปถ้าเผื่อมันไม่อ่า ลูกเต้าไม่ได้กลับมาเนี่ย เราเคยจะคิดบ้างไหมเนี่ยจะเศร้าไหมเนี่ย เศร้าอยู่นะเศร้าไปอีกนานคิดไปอีกนานจำได้อีกนาน จำได้ตลอดชีวิตเลยซ้ำไปถ้าพูดถึงตามหลักนะมันจะเป็นอย่างนี้ เราควรจำไหมอย่างนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ควรจำอ่ะ มันบั่นทอนทางด้านจิตใจไงอ่ามันบั่นทอนบั่นทอนทุกเรื่องเลยนะ อ่าถ้า เรื่องโศกเรื่องเศร้าเรื่องซึมอย่างเงี้ย อ่าเรื่องไม่สมหวัง นั่นก็ง่ายๆคือหมายถึงว่า ทุกข์อ่ะ ทุกข์มากเลย ไม่ใช่ทุกข์เฉพาะแค่นี้นะ ทุกข์อีกนาน ทุกข์อีกนานเลย ให้ให้ให้คิดซะว่า มีความพลัดพรากจากกันเป็นธรรมดา อันนี้คือธรรมะเนาะ มีความพลัดพราก งานเศร้างานโศกงานซึมไม่ค่อยไม่มีใครต้องการนะ หาสิ่งที่ผิดหวังไม่อยากต้องไม่อยากจะได้เนาะ แต่ทำไมมันผิดหวังแล้วผิดหวังอีกครั้งแล้วครั้งเล่า อย่างนี้ งานนี้ก็เช่นกัน อืม งานนั้นก็เช่นกันงานโน้นก็เช่นกัน อ่าบางทีก็มันห่างไกลเราหน่อย แต่บางทีบางบางบางสิ่งบางอย่างก็ใกล้ตัวเรานี่แหละ หลายสิ่งหลายอย่างก็ปรากฏขึ้นมา ปรากฏขึ้นมา เห็นไหมล่ะได้รับความสุขไหมถ้ามันเกิดขึ้นมาเราได้รับความสุขไม่ใช่เรา ถ้าสิ่งที่มันทุกข์มันให้ความสุขเราได้ซะที่ไหนล่ะ ถ้าสิ่งที่มันสุขสุขสบายนี่ก็ไม่ต้องว่าความทุกข์ คงจะมาคงจะไม่มายุ่งยุ่งเหยิงกับเราใช่ไหม อ่าอย่างวันนี้หลวงพ่อถ้าคิดทำง่ายๆโอ้โหอุปสรรคปัญหาธรรมชาติ จะมานั่งบ่นให้ธรรมชาติมันธรรมธรรมชาติฝนตก ฝนร่วงฝนหล่นอย่างเงี้ย นะเราจะไปบ่นให้ธรรมชาติได้ไหมล่ะก็ไม่ควรบ่นเป็นอย่างยิ่งไง ไม่ควรบ่นเป็นอย่างยิ่งเนาะ มาทำความเข้าใจอย่างนี้ อืม เมื่อเรา ทำความเข้าใจอย่างนี้รู้เท่าทันความจริงนี้มันก็ง่าย แต่บางคนไม่ใช่ไม่ยอมรับความจริง ถ้าไม่ยอมรับความจริงมันก็ทุกข์อ่ะ ทุกข์หนักทุกข์เจียนตายทุกข์ระทมขมขื่นเลยแหละ อ่า เนาะทุกข์ระทมขมขื่นเลย ลำบากน่าดูเลย อืมลำบากน่าดูเลย ควรคิดนะ ควรคิดควรทบทวน ให้ปัญญามันเขาเรียกว่าปัญญาสติปัญญาของเรา ให้มันเฉียบแหลมให้มันฉลาด ให้มันรู้เท่ารู้เท่าทันหลักตามหลักความจริง ความจริงเป็นอย่างนี้แหละ บางคนอาจจะไม่อยากให้ฝนตกแต่หลายๆคนก็อยากให้ฝนลง อยากให้ฝนตก ตกน้อยไปด้วยอะไรลักษณะแต่บางคนว่าตกมันทำไม ตกมาทำไม ก็ง่ายๆคือ มันก็ความหวังของแต่ละคนมันต่างกัน ในใจ บางทีก็อาชีพก็ต่างกัน เอาอาชีพดีกว่าง่ายกว่าเนาะอาชีพ เราต้องการทำนู่นทำนี่ให้ไม่ให้มันแห้ง ตากแดดเราต้องการแดดแต่มันมีฝน อ่า เวลาเราต้องต้องการฝนกับมีแดดอะไรลักษณะนี้เนาะ แต่จริงๆมันก็มีทั้งแดดทั้งฝนนั่นแหละอย่างเงี้ย บางที่บางแห่งก็ยังถ้าพูดถึงตามหลักตอนนี้ ยังทบทวนได้โดยซ้ำไปว่า คงไม่ได้ตกทั่ว ทั่วฟ้าทั่วแผ่นดินหรอก สถานสถานที่มันแห้งแล้งก็ยังมีอยู่เนาะ สถานที่แห้งแล้งก็ยังมีอยู่ เกิดมีเกิดเป็น เกิดขึ้นมาแล้วแหละ เกิดขึ้นมาแล้วต้องสู้อย่างนี้แหละต้องสู้อย่างนี้ หลายๆคนเนาะตอนนี้ก็คงเป็น ถ้าเป็นพระของภัตกิจคืออาจจะฉันภัตตาหาร ฉันภัตตาหาร เพื่อจะบำรุง กระเพาะบำรุงสังขารร่างกายเรานี่แหละ เราอยู่ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้ แต่ตัวสำคัญที่สุดในส่วนหนึ่งก็หมายถึงว่าแต่มันก็เอื้อต่อกันนะนะ ถ้าไม่มีกายก็ไม่มีใจถ้าไม่มีวิญญาณอยู่ในกายร่างก็แสดงว่านั่นคือแยกกันแล้ว ถ้าจิตวิญญาณของเรานี่ก็มีความสุข เติมอาหารทั้งจิตทางวิญญาณด้วยนะ ให้มีอาหารทางจิตทางวิญญาณของเราด้วย เมื่อมันเกิดมีเกิดเป็นขึ้นมาก็ ต้องยอมรับความจริงให้ได้เมื่อคนที่พัดภาค คนที่ตอนนี้ มีใครห้ามไม่ได้บ้างห้ามไม่ให้สัตว์ตายไม่ให้คนตาย ห้ามไว้ไม่ได้หรอก มันก็มีของมันอยู่อย่างนี้แหละ มันก็มีก็เกิดก็เป็นอย่างนี้แหละ มันเป็นมานานแล้วด้วย อืม ถึงเวลาเราบ้างเราก็ต้อง ยอมรับความจริงดูคนอื่นที่มันเขา ที่เขาเจอมาก่อนเราที่เขา ประสบมาก่อนเรา ถ้าเราไม่คิดอย่างนี้มาปลอบใจตัวเองก็ทุกข์หนัก อย่ามันทุกข์หนักเลยนะ อย่ามันทุกข์หนัก ให้เข้าใจตามเหตุตามปัจจัยของมัน มันมีเหตุแหละมันถึงเป็นอย่างนี้ เหมือนกับเรามีเกิดอย่างนี้เราก็ต้องก็ต้องมีเจ็บต้องมีตาย แต่ถ้าสมมติว่าสิ่งเหล่านี้เราต้องการต้องการต้องการมากๆเลย แต่เผลอๆไม่ได้เลย แต่สิ่งเหล่านี้ต้องการมากๆเลย มันก็ได้มากก็จะมีใช่ไหม แต่บางทีเราได้ต้องการน้อยแต่ได้มากก็มีบางทีต้องการมากๆได้น้อยก็มี อย่างนี้เป็นต้น ที่รวมๆแล้วก็อยู่กับคุณงามความดีแล้วเนาะ ประกอบคุณงามความดีทำคุณงามความดีมีก็สร้างความอดทนให้แก่ตัวเอง อ่าหลวงพ่อบอกฝากเลยนะฝาก รายการธรรมะสะกิดใจทางคลื่นวิทยุ คลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ แต่ถ้ารายการ พินิจรักพิทักษ์ด้วยใจก็ นั่นคือรายการวิทยุ วันเสาร์ ตอนเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึงเที่ยง ทางสวท เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันเสาร์นะ ห้า ห้าโมงเช้าถึงเที่ยง แต่ถ้า เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นั่นก็ เอฟ เอ็ม ก็อยู่ตอนตีสามถึงตีสี่ แต่ถ้าหลวงพ่อมาไลฟ์สดอย่างนี้หลวงพ่อจะใช้ชื่อ ใช้ชื่อว่าพินิจรักพิทักษ์ด้วยใจบ้าง ธรรมะสกิจใจบ้าง ให้โอวาท ให้โอวาทให้คติธรรม คำสอนเตือนสติ มาพบปะเหมือนเหมือนเดิม เพื่อจะตอบบุญแทนคุณ สำหรับผู้ให้ หลวงพ่อคิดถึงบุญคุณของผู้ให้อยู่เสมอ เราไม่ใช่เป็นสักแต่ว่าเป็นผู้รับเฉยๆ เราเป็นผู้ให้เป็นด้วย เรารับเป็นด้วยเราให้เป็นด้วยอย่างนี้เป็นต้น นะวันนี้ก็ จะผ่านไปแล้ว วันนี้ผ่านไปผ่านไปตะวันก็สูงขึ้นสูงขึ้นโด่งขึ้นโด่งขึ้น วันเวลาผันไปเปลี่ยนไปนะ เมื่อวานยังเป็นวันอังคารอยู่เลยวันนี้ยังเป็นวันพุธแล้ว อย่างนี้เป็นต้น อย่าไปเอาสำคัญกับวันเดือนปีอะไรมากมายนักหนา เราทำความดีปัจจุบันนี้เราคิดดีปัจจุบันนี้นะ ปัจจุบันนี้ก็ดี อดีตที่ผ่านมาก็ดี ถ้าสมมติเราทำปัจจุบันให้ดีนะ เรามีความสุขด้วยวิธีคิด อย่าไปคิดเอารัดเอาเปรียบคนอื่นนะ อย่าไปรัดเอารัดเอาเปรียบคนอื่น เรา ทำความเข้าใจของเราดีกว่า และเสร็จแล้วก็จะ สิ่งนั้นจะคุ้มครองเรา ให้มีพละมีกำลัง พละทางใจก็ดีกำลังทางใจก็ดีพลังทางจิตทางใจก็ดี พลังทางกายถดถอยแน่ๆแต่พลังทางจิตทางกำลัง ของเรากำลังสติปัญญาของเรา ขอให้พอกพูนขอให้มากขึ้นมากขึ้นนะ วันนี้ก็คงพอสมควรแล้ว น้องพ่อไป ฉันภัตตาหารก่อนนะ คุณพระคุ้มครองทุกท่านทุกคนเนาะคราวหน้าพบกันใหม่สาธุสาธุสาธุ